วันนี้มาเดินป่าค่ะ เดินมาได้กิโลที่ 3 กำลังเดินอ้อมกลับไป หวังว่าไม่ใช่เดินไปอีก 3 กิโลเนาะ <laughs> เขาบอกว่าเดินไปนี่ก็จะไปถึงรถ มันจริงเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ย สวยไหมคะ หิมะ หิมะยังละลายไม่หมด มาเดินป่าหายใจเอาธรรมชาติ ถึงเขาจะไม่มีใบ ใบเขาร่วงหล่นหมด เขากำลังพักผ่อนค่ะ ต้นไม้ในฤดูใบไม้ผลิเขาก็จะงอกใบออกมาอย่างสวยงาม อันไหนที่นั่นเขาก็จะเป็นดอกสวยมาก นี่ต้น โอ้โห ต้นนี้คงจะแก่ชราน่าดูอะ <laughs> ต้นไม้ส่วนมากจะเป็นต้นโอ๊กค่ะ ที่ป่าเขตภาคใต้น่ะไม่ค่อยมีต้นสน จะมีต้นโอ๊กมากกว่า นี่ต้นสนก็จะ ต้นสนก็มีไม่กี่ต้น คุณสามีและลูก เดินไปโน่นละ สองคนนั้น ก็มีคนวิ่งมั่งนะคะ เนี่ย ก็ถ่ายดูบรรยากาศค่ะ คนเมืองออกมาเดินป่า <laughs> ที่ภาคใต้สวีเดน ฮะ